โอ้แมงวันคือไรเด้อพี่น้อง เอาละวะ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้ทุกคนเช่นเคยได้พี่น้องเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีสุหมองสุบอนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสุเจียสุมุมกะมาพบมาพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวแดกบ่าวแดกมาเลยพี่น้องมาค่ำๆพี่น้อง บัดได้เศร้าเด้อพี่น้องเด้อแผลจะไปถืออย่างอีหยังพี่น้องเด้อบ่ปากปากกันแสบเอ้า มื้อนี้ได้ได้กินฝากพี่น้องโอ้เพิ่นได้หยังมาอีกแม่บ้านกันไร ซอยจุหยังก่อนครับพี่น้องเด้อ ตับพัน ขี้ขี้ริ้วพันตับพี่น้องโอ้เพิ่นเฮ็ดไงมีห่อแก้วห่อเมี่ยงเมี่ยงแก้วพี่น้องโอ้ยางคักมาลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซิมเกียวกันพี่น้อง บ่าวแดกเฮ็ดมาจากในบ้านกับซิมป๊อบแล้วแหละนี่ บ่ขมมันไดเดี๋ยวจัดการให้ไหม มาพี่น้องก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตเติมน้ำยากันได้เพียงเด้อ สิไปใส่มาใส่สิไปน้ำมาล้างก็ได้ ขอเติม ยังเหมือนเดิม คือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่าสารคามน้ำบ่ต้องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บทองมามานี่ ผ่าขี้เหลียวพันตับห้อง แต่ว่ามื้อนี้ บ่ขมหรอกพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอเติมจักหน่อยก่อน เติมความขมอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเนาะ บ่รู้ที่เบิ่งก่อนล่ะขั้นแรก ออกหูได้ก็เอาซะหูนั่นแหละพี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องบัดนี้เฮา เขียวยงๆ ขมๆไปเลยพี่น้องผมมักขม ผมยางเดาแซ่ๆออกไปรวด มาบาดนี่ มาพี่น้องได้การแล้วบาดนี้ขมดีขนาด ของแท้ มาลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะคำแรกแหกหมาในพี่น้องเบิ่งกันได้จะคำกันนะ พันตับพี่น้องมีบักพริกมีโอ้เป็นหอยให้อย่างดีมีบักพริกมีผักอยู่ในนี่ มันอยากกินเขียวได้เพียงเด้อมีหอดเสือ เนื้อเสือก็มีได้เพียงเด้อ เกี่ยวแม่งคือคักแต่บัดนี้ อืม เบิ่ง ตับ ผัก ผักพริก อืมข้าวหอนพี่น้องแซ่บแซ่บขนาด อืม แจ่วขมดีขนาด มีหอดเสือ มื้อนี้ บวกเสือปานนั้นพี่น้องมื้อนี้ แห่งบ่ได้หลายเสือพี่น้อง อืม อืม โอ้แก้วบ่าวแดกมันแซ่บเลยพี่น้องขมดีขนาด อืม อืม รางวัลนะ กินแล้วจะกับข้าวกับแซ่บพี่น้องแก้วบ่าวแดก อืมบักพริกหน่วยไหม แก้วมื้อนี้คัก อืม ได้มาหน่อยหนึ่งมื้อนี้ อืม โอ้คักคักพี่น้อง อืม เสือมัน บอกซุนแหละมาขัดจังหวะกัดกินบ่ได้ดอกตอนนี้ เบิ่งพี่น้องเด้อมีหอมแบบพริกโอ้ยคัก พริกหน่วย อืม อ้ายคักขนาด ปลาขี้ริ้ว จักสิว่าแนวใด แซ่บจนตัวเนาะ ข้าวฮ้อน ฮ้อนครับ เป็ดมาปะทะกัน แซ่บเสย อืม แจ่ว ตำแล้วก็เผากับแซ่บ ขั้นเบ้าเดี๋ยวไปทำงาน อือหือ บ่อยากคุย อืม ยังจะค่ำเลยพี่น้อง มือน่ะตัวจัดอีกนะเบิ่งบักพริกหน่วยพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ยแต่ละหน่วย เพิ่นสอดใส่ให้แม่บ้านก็ได้ แต่ว่าก็แซ่บ โอ้ยมาเป็นเลยบักพริกหน่วยเมื่อกี้นี่ไหม โอ้ย นี่จะค่ำพี่น้องโอ้สามค่ำเอ้า ใหญ่มาตั้งพี่ ความแสบมันบ่ป่านี่ผู้ใด อืม อืมเผ็ดพี่น้อง โอ้เผ็ดบวกฮ้อนไหม รู้เรื่อง อืม บ่บ่เจงเลยได้บ้างเด้อคุณน่ะ ยัง ไปกินเร็ว บ่เบิดหรอกเพราะอิ่ม กินได้เท่าเท่าที่กินได้ โอ้สุดยอดมื้อนี่แหม่ ผ่าขี้ริ้วพันตับพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอาเอาเนาะเป็นเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกจะขอจบลาไปก่อนท่านนี้แหละครับสวัสดีครับ